อันนี้เป็นแหวน พลอยเขียวส่องนะครับ เป็นการรีโนเวทจาก เป็นจี้มาก่อน เป็นจี้ห้อยคอมาก่อน เป็นจี้ห้อยคอเขียวส่องแล้วลูกค้าใส่ไป หลายสิบปีแล้วก็อยากจะมาเปลี่ยนเป็นแหวนก็เอาตัวนั้นมา รีโนเวททำใหม่เป็นทอง 90 แล้วก็ ฝังเป็นแนวแหวนปลอกมีดทรงผู้ชายนะครับ ฝังเพชรรอบพลอย เน้นพลอยกระชับจะเห็นได้ว่า มีพลอยกระชับนะครับ ฝังเป็นแถว 7 เม็ด พลอยกระชับเขียวซองแท้ครับ นะครับ เพชรเป็นเพชรเหลี่ยมกุหลาบเพชรแท้ นะครับ สนใจงาน ช่างทองงานจิวเวลรี่ติดต่อได้เลยครับ รีโนเวทได้แก้ไขได้ชำรุดทุกอย่างทำได้หมดครับ อายุงานเกิน 35 ปี ครับ